ครม.เห็นชอบมาตรการในการขยายการลดภาระค่าไฟให้กับประชาชน 4 เดือนด้วยกันนะคะก็คือพฤษภาคมถึงสิงหาคมโดยยืนยันว่าเป็นไปตามหลักการในการช่วยแก้ปัญหาไม่ได้หวังผลทางการเมืองในช่วงก่อนการเลือกตั้งค่ะ ปัญหาด้านพลังงานมีรายละเอียดปลีกย่อยหลายประเด็นที่ต้องคำนึงถึงนะคะและไม่เพียงแค่ดูแลช่วยเหลือประชาชนแต่ต้องรอทบทวนให้รอบด้านด้วยเหตุและผลและความจำเป็นรวมถึงมีหลักการด้านสิ่งแวดล้อมพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนและภาคอุตสาหกรรมเงื่อนไขสัญญาและนายกรัฐมนตรียังระบุถึงข้อกฎหมายที่ต้องพิจารณาควบคู่กับเรื่องงบประมาณด้วย ซึ่งกกต.ก็เห็นชอบให้รัฐบาลเบิกจ่ายงบกลางค่ะและครม.ก็มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือประชาชนระยะเร่งด่วนในส่วนค่าไฟฟ้าหลังจากรับทราบรายงานสถานการณ์การใช้ไฟฟ้าของประชาชนประเภทบ้านอยู่อาศัยในช่วงฤดูร้อนปี 2566 นะคะและได้รับผลกระทบจากต้นทุนราคาเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นประกอบกับอุณหภูมิที่สูงกว่า 40 องศาเซลเซียสค่ะ
อากาศมันร้อนเพราะฉะนั้นอากาศร้อนคนก็มีโอกาสที่จะใช้พลังงานสูงขึ้นกว่าปกติ ใช่ไหมโดยเฉพาะยิ่งการไปเร่งในเรื่องของการความเย็นนะ เพราะเขาก็ชี้แจงมาแล้วมันเพิ่มการใช้พลังงานขึ้นมาถึง 2-3 เท่ากว่าปกติ หลายคนอาจจะคิดว่าเปิดเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมแต่ถ้าเร่งแอร์ให้มันเย็นขึ้นมันก็เพิ่มการใช้พลังงาน 2-3 เท่ามันก็ต้องฟังเหตุฟังผลบ้างนะเพราะฉะนั้นการที่จะเอาใบ บิลค่าเก็บเงินมาดูเนี่ยอย่าไปเอามาเทียบกันเฉพาะทางขวามือก็คือเรื่อง ราคาค่าไฟฟ้าประจำเดือนก็กรุณาเสนอให้ครบทั้งซ้ายทั้งขวามาด้วยเพราะทางซ้ายคือจำนวนหน่วยพลังงานที่ท่านใช้ ในเดือนที่แล้วเดือนนี้มันต่างกันยังไงตรงนั้นคือประเด็นสำคัญ
พูดให้เข้าใจง่ายก็คือมาตรการในการตรึงค่าไฟสำหรับผู้มีรายได้น้อยหรือว่ากลุ่มเปราะบางนะครับกรณีคนใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนขยายไปอีก4เดือนครับก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมคาดว่าจะมีคนได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้กว่า18ล้านคน กรอบวงเงินที่ใช้ไม่เกิน 7,600 ล้านบาทครับกรณีที่ได้รับผลกระทบจากต้นทุนที่สูงขึ้นเพราะตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับทำให้มีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึง 6% ครับ
ครม.จึงเห็นชอบให้เพิ่มส่วนลดในรอบบิลเดือนพฤษภาคมสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 500 หน่วยต่อเดือนนะคะเท่ากับ 150 บาทต่อรายเพื่อลดภาระจำนวนประมาณ 23 ล้านรายค่ะกรอบวงเงินก็อยู่ที่ไม่เกิน 3,510 ล้านบาทรวม 2 มาตรการที่อนุมัติเบิกจ่ายงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินจำเป็นประจำปี 2566 นะคะจะอยู่ที่วงเงิน
0 2111,112 ล้านบาท ส่วนค่าน้ำประปานะคะนายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยปฏิเสธการพิจารณาปรับเพิ่มค่ะไม่ว่าจะเป็นการประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาคนะคะแล้วก็ย้ำว่าไม่ได้มีการเสนอขึ้นในรัฐบาลชุดนี้ เป็นที่สังเกตว่าการประชุมครม.สัปดาห์นี้นะคะมีรัฐมนตรีลาประชุม 11 คนค่ะจากสัปดาห์ก่อนลาประชุมกันไป 10 คนนะคะและเกือบทั้งหมดยังคงลาด้วยเหตุผลก็คือติดภารกิจหาเสียงเลือกตั้งค่ะ